สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สัน NAVARA นะคะ NAVARA คันนี้นะคะเป็นสีดำค่ะ สวยดูดีพร้อมขับวิ่งใช้งานได้สบายค่ะ ทางใกล้ทางไกลสามารถเดินทางกันไปได้นะคะ รถสภาพสวยเดิมทุกจุดเลยค่ะทุกท่าน ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ แต่สีภายนอกก็ตามอายุนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วค่ะทุกท่าน ตีว่าอาบน้ำแล้วกันนะคะ ไปอาบน้ำใหม่ค่ะ ก็จะสวยจะวิ้งนะคะ ตอนนี้ก็คือตามสภาพไปก่อนค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตลอดทั้งคันค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล เอส อี เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสอง แคปเปิดได้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซื้อผ่อนมีค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่น บาท และบวกค่าโอนอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับในกรณีการจัดไฟแนนซ์นะคะ พิกัดดูรถได้แถวลาดพร้าว แปดสิบ ค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงนะคะ ติดต่อนัดหมายค่ะ ไปดูด้วยตนเองก่อน ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ ทางเราเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านรับชมเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ